ว่าสิถาวรถใหม่กู
<laughs> เฮ็ดยากเฮ็ดซ่าเฮ็ดนา คือได้ให้ลูกเขยมาปั่นซอย
เดี๋ยวรถคุณหลายเนาะ
บ่ล่มนะลูก ข้อยว่าสิมาถ่ายเจ้าจมเด้อนี่ กระจอกอีหลีว่ะบ่จมเลย
สามขั้นผลแล้วขั้นนึงตายแล้ว เห็นบ่ แต่ขั้นนั้นกำลังมันได้มันก็เศร้าจมแล้ว
ไปสูบน้ำออกเบิ่ง
มันได้ปลาสิบกิโลเหรอ
แส
พูดแล้วที่ต้องคุย
ใหญ่บ่
ว่ามันจะรุนแขนหน่อยเนาะ
อีบีมันจอบจับปลาบ่น่ะโอ้โห
จับบ่ได้ก็เนี่ยนาพอก็เหลือ พอว่าตัวเนี่ยบ่ครอบก็บ่ได้ เนี่ยบ่ครอบจับไปเด่นพวกปลาพวก
อ่ะพวกนาซีดิไปสูบน้ำออกคักๆเนี่ยพ่อใหญ่แสนว่าอู้เครื่องเบนซินไปสูบเนาะ แล้วมันก็มาอีกมื้อนี้
โอ้ยหอดว่าที่สิบผู้นอนจะว่า
เป็นผู้แบบดูดไปที่ไหน
มาเลย
เดี๋ยวรถหายเก็บจมกู
หลอมใหญ่เนาะ
เออโลอยู่อยู่ครึ่งโลก
ไปม่วนดี
ไป
ว่าคันข้อยเอายันมาลงนั้นเรียบร้อยแล้วจมเนาะ
ว่า
หกสองเสยแล้วเนาะ
บ่เมาก็บ่เป็นหยังดอกว่าเดียนพูดแหม เดียนหนาแล้วละแหละ
หลังเดือนหน้าหลังกลางเดือนนี่แรง
ก็คือบ่บอกแค่บุญบอกลูกเคยว่า
นี่ได้คนหูชะตากรรมเจ้าของมาเข้าพี่น้องมาไว้
อันนั้น เปลี่ยนสปริง
เป็นสิ่งเพิ่นเขาไว้เด้อว่าซั่น
มาจนนอ
นั่นจัดให้เต็มเต็มเลยเด้อรถลูกเคยกูน่ะ
มาตั้งแต่ตอนมันแรงนี่นี่
ไว้
คิดเบิ่งคักบ่คักน่ะนอค่าลอตเตอรี่แล้วเนาะ
โอ้ยยางจะไปหลอกขาอ่อน
นี่เอิ้นเฮ็ดนาลำบากพี่น้อง
อ่า แล้วทำไม
อืม
ว่าที่ถารถไม่กู
<laughs>
บ่อะไร
ไปลอกเบียร์มาบ้านเขาให้เบิ่งแหน่นะลุงก็อยากเห็นเป็นบุญตาน่ะ
ว่าจมให้อยู่ว่าน
เออ
บ่ทันเห็นมึงเฮ็ดเขากูแดดแดดมากว่า แม่มีแต่เสียงแดด
<laughs> คันบักเบียร์มาบ้านเขาพี่น้องนี่ข่อยย้านน้ำเต็มนาอยู่นี่ให้นี่ โอ้เฮ็ดนายากลำบากครับปีนี้ ของผมก็ไถหุดไว้ซื่อน้ำเต็มนาอยู่ แต่ยังดีครับที่ผมผมไม่ทำเพราะว่า พายุมันเข้าเนาะจักเขาสิไปดันทุรังเฮ็ดหยังหนึ่งเปลืองน้ำมันรถสองเปลืองข้าวปลูกครับเมื่อย ถ้าบ่แห้งอีหลีก็บ่เซาหรอกครับ เพราะว่าทุกปีทุกปีก็มีแต่หว่านตมแล้วก็แล้งหว่านแล้วก็แล้ง เบิ่งเจ๊ใหญ่ขยันบ่เจ้าว่า เนี่ยทำไมเขาถึงรวยเป็นหยังเขาถึงมีครับ เบิ่งเขาเด้อเบิ่งเขาเฮ็ดนู่นน้องบีมพู้นน่ะ มาจับปลาจับปลาขอน จับปลาสูบน้ำคุณเคยไหมคุณเคยไหมไปปั่นหน้า เนี่ยเขาทำขนาดนี้เขาถึงมี แต่ว่าแม่นแล้วซูมีอืม แม่นแล้วซูมีรถแม่นแล้วซูรวยนี่อย่าว่าจั่งซั้นครับ มันไม่ใช่ครับ เบิ่งเขาเฮ็ดเบิ่งตอนเขาหาครับ ผู้บ่มีก็ท่าแต่อิจฉาท่าแต่ว่าเขา แม่นแล้วสู้รวยสู้เว้าได้ครับอืม เนี่ย จบปริญญาตรีนะครับเอกครูแล้วนี่เอกครูแล้วนี่จบปริญญาตรีมาบ่ธรรมดาเลยนี่ ต่อให้เขาไม่ทำงานสายที่เขาเรียนอ่ะ นี่ พ่อเฒ่าเขาปูทางไว้เบิดครับลู่ทางการทำมาหากินเขาครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดมันเฮ็ดหยังครับ สบาย มีเงินเยอะกว่ามีลู่ทางเพราะว่าเขาเหมาทำถนนทำอะไร โอ้ลู่ทางเราเทคนิคแพรวๆครับปลาเรา นั่นเห็นไหม บ่ค่อยสบายเลยแต่ว่าเฮ็ดงานเบิ่งเบิ่งเจ้าเบิ่ง พูดนะ เออตกกาบ่ย่างได้ไหมล่ะ ไปเบิ่งคนล้มอยู่นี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 ่ มันมันบ่จ้างไผนำ บ่ยอมจ้าง ขยันมากครับก็เบิ่งเป็นตัวอย่างเบิ่งเป็นแนวทาง นี่ก็ ลอตเตอรี่วัดครับของผู้ใหญ่ซ่าครับผู้ใหญ่บ้านของผู้ใหญ่ซ่าครับ เอ่อเป็นของ เมตรแปดสิบมาใส่ เอ็ม ห้าเจ็ด ครับ ใส่ได้ครับ ผมไม่ทำครับมันมันเห็นยากผมเลยยังไม่ทำครับรอดูก่อนบ่แห้งก็บ่เฮ็ดครับ เมื่อยเฮ็ดเมื่อยมาแล้วบ่แม่นดอกเฮ็ดแล้วล่ะเสือกแล้งนี่นะ เขากำลังหน่อขึ้นงามๆแล้งบัดนี้